สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งนะฮะจะพาเพื่อนๆเข้าหมายเก่าหมายเดิมนะครับ ที่อำเภอแม่จันนะครับ วันนี้ก็นำทีมโดยโปรพี่หนานเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆ
ครับเราก็จะแยกเข้าหมายแล้วนะครับอ๋อนี่เป็นที่ดินแดง โอ้ มีฝุ่นนิดหน่อย
มาถึงหมายแรกแล้วครับ ป่าบัวนะ ก็ลองลุยกันดูครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นกบยางนะครับเพื่อนๆนะ เนื่องจากเป็นป่าบัวนะครับ
ต้องค่อยๆเจอนะ
ก็ตีได้เหยื่อเดียวนะครับ ก็เหยื่อผิวน้ำนะ กบยาง เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆนะ
ตัวหรือเปล่า มีอาการนะ แต่มันกัดไม่โดนนะเพื่อนนะมันเป็นป่าบัวนะ อาการเข้ามากัดนะลองดูสิ
หมายแรกครับแห้วนะครับ ย้ายหมายมาด้านในนะ ก็ตรงนี้ก็เป็นบัวเหมือนเดิมนะครับ แต่น้อยกว่าข้างหน้านะครับ ด้านหน้านี่กัดอยู่นะครับ แต่มันกัดพื้นใบบัวนะครับ กัดไม่โดนเหยื่อนะ ผมก็เลยย้ายหมายเข้ามาด้านในนะครับ ก็หมายนี้ลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ ตอนนี้ตีมาเป็นชั่วโมงแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็ยังไม่แตกเลยนะ ยังกัดอยู่นะครับ แต่ไม่โดนเหยื่อนะ
เป็นปลาอะไรไม่รู้เพื่อน
ก็ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับลุ้นกัน
มีปลาอยู่นะ
ยาวๆนะครับ
แต่ไม่น่าจะเป็นปลาเก็บหรือเปล่า เพราะว่าเหยื่อตกใส่มัน มันหนีนะ มันไม่กัดอะ บ่อลกๆแบบนี้จริงๆน่าจะ มีปลาช่อนนะ มันไม่ยอมกัน มาตกปลาวันนี้ครับ ปลายังไม่ได้นะ แผนสองไปก่อนครับ <laughs> แผนสองไงหม้อ เอาโอ้โห สวยๆเลยนะ เจ้าของเขาบอกว่าเก็บไปกินเลยนะครับ เราก็ขอเรียบร้อยนะครับ ขอเรียบร้อยนะ อย่าดราม่านะครับ นะดราม่าก็ดราม่าแค่ไม่ได้ปลาก็พอนะ <laughs> หวานเจี๊ยบแผนสองไว้ก่อนครับ นี่นี่นี่โอ้โห ไซส์สวยๆเลยครับเพื่อน มะเขือไซส์สวยๆเลยนะ
เอา
โอ้นี่ครับนี่ไซส์สวยๆเลยครับเพื่อนๆนะแกงเพชรเนาะ
เนาะ
เออนี่มันแก่ไปเห็นละ
เดี๋ยวนะได้เอาไปเลย
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออโทษ วางเป็นตัว
แผนสองครับ นี่ เล่นแผนสองไว้ก่อนครับ แผนแรกนี่ไม่เป็นผลนะ เดี๋ยวหาปลาก่อนครับเอาไว้แกงแกงแกงใส่ปลาก็อร่อยนะครับ <laughs> แกงกะทินะแกงกะทิปลาใส่มะเขือนะโอ้ยอร่อยเลย เอาแผนสองก่อนนะแผนแรกเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> อร่อย นะเพื่อนๆแผนหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอาแผนสองก่อนนะครับนะมะเขือครับกับพริกนะ แล้วก็มีมะเขือพวงนะ อ่าอร่อยครับอร่อย <laughs> เล่นแผนสองก่อนแผนหนึ่งเดี๋ยวค่อยหา
ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ห้าโมงเย็นแล้วนะตีมา สามสี่ ชั่วโมงแล้วครับยังไม่แตกเลยนะครับแผนหนึ่งเนี่ยยังไม่เป็นผลนะส่วนแผนสองเนี่ยรับมาเต็มๆแล้วนะครับแผนสองนี่เต็มถุงแล้วนะครับเดี๋ยวลุ้นแผนหนึ่งกันต่อนะครับเพื่อนๆนะจะเป็นอย่างไรนะ
อืม
แต้มแรกนะครับ
อืม
ดันหลุดซะได้โอ้ยปวดใจปวดจิตจริงๆแผนหนึ่งเมื่อไหร่จะแตกครับเพื่อนๆ
หลุดนะเพื่อนนะ อ๋อมันอยู่ในนานี่เอง โดนแล้วครับเพื่อน โดนแล้วครับ ใส่ใหญ่ด้วยนะ โอ้โห ต้องปล่อยกลืนเลยนะ แตกแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห กว่าจะแตกนะ ต้องรอมัน จน สุดยอดเลย จับไว้ก่อนอันตรายครับเพราะเราต้องข้ามน้ำนะ แตกแล้วครับ แตกแล้วนะเพื่อนๆนะนี่ครับแผนหนึ่งแผนสองครับเอาแผนสองก่อนแล้วมาได้แผนหนึ่งนะโอ้ไซส์สวยอยู่นะ ประมาณห้าหกขีดนะ แผนหนึ่งแผนสองเป็นเรื่องครับวันนี้ ฮ่าแต้มแรกมาแล้วไป บรรยากาศครับโอ้โหยามเย็นนะครับหมายนะสวยๆทั้งนั้นครับ ก็วันนี้ครับได้แต้มเดียวนะอยู่ข้างในนะส่วนโปรพี่หนานครับโปรพี่หนานได้สองแต้มนะ นี้โปรพี่หนานสองแต้มนะตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะตัวใหญ่ก็ดันโลนะ นี่ฮะดันโลนะ อู้ย ก็วันนี้ก็คงพอแค่นี้นะตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ